สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะแม่ขา วันนี้ ก็ ให้น้องๆอยู่ที่บ้านนะคะแม่ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็หนาวนะคะ ป้าแพรแม่ดอกรักนะคะ ให้อยู่บ้านเฝ้าบ้านนะคะ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะอากาศหนาวลมเย็นมากเลยนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้สมาชิกเราก็มี3เชือกนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ ก็มีน้องบุญดีนะคะ มาอยู่ในครอบครัวน้องทองคูณนะคะแม่ขา ช่วงนี้นะคะ คุณป้าเพแม่ดอกรักจะขี้เกียจมากเลยนะคะ แม่ ขี้เกียจอาบน้ำนะคะ เพราะว่า อากาศเย็น อากาศหนาวนะคะ เอาน้ำเข้าใกล้ตัวน้องไม่ได้เลย ป้าเพแม่ดอกรักวิ่งหนีน้ำเลยนะคะ แม่เนี่ย เดี๋ยวนี้ตัวมอมแมมตัวแดงหมดเลยนะคะ ดูแม่ดอกรักก็รอกินน้ำก่อนนะคะนี่ ให้น้ำตอนเย็นนะคะ ดูนะคะขมับก็ย้อยนะคะนี่ ขมับย้อยเป็นน้ำเลยนะคะ นมก็โต นู่นจ้ะ นมใหญ่ท้องก็ใหญ่ด้วย ช่วงนี้ สาวๆจะเป็นแม่ศรีเรือนอยู่ที่บ้านนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวลมก็โชกแรง ต้องอยู่บ้านเฝ้าบ้านนะคะ ออกไปข้างนอกไม่ได้เลย ช่วงป้าแพรก็ ผิว หนังเขาก็ เต่งตึงขึ้นนะคะ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะคะว่าเขาจะ มั่นใจไหมคะว่าเขาจะได้ ตัวน้อยๆไหมคะเนี่ย ดูนะคะคุณแม่คะ ป้าแพรนะคะ ตัวก็ใหญ่ผิวก็เต่งตึงมากเลยนะคะเนี่ย นมก็โตนะคะเนี่ย ดูเนี่ย นมเขาก็ใหญ่นะ ใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็ต้องดู รอดูก่อนนะคะว่า แพรจะได้น้องๆไหมคะเนี่ย นี่แม่ดอกรัก กินเยอะนะคะ ตัวใหญ่ตัวแดง น้ำก็ไม่อาบ ขี้เกียจอาบน้ำ อันนี้ถึงเดือนธันวานะคะ วันที่ 2แล้วนะคะ วันที่ 9ก็จะเป็นวันที่ 9ก็จะถึงวันที่น้องชบาแก้วได้จากเราไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ เหลืออีกกี่วัน เหลืออีก6วันนะคะ ก็จะถึงรอบวันที่น้องชบาแก้วได้จากเราไปนะคะ ถึงเดือนธันวาแล้ว จะขวบปีแล้วนะคะนี่ เราก็คิดถึงน้องตลอดเวลานะคะ น้องทองคูณก็ได้เสียจากเราไปได้ 10 เดือนแล้วนะคะแม่ 10 เดือนแล้ว เพราะว่าน้องเสียวันที่ 28 กุมภานะคะ น้องทองคูณ น้องชบาแก้วก็วันที่ 9 ธันวานะคะ ตี 1นะคะ ที่น้องได้จากพวกเราไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ คุณแม่ก็ใส่บาตรทุกศีลนะคะ ไปใส่บาตรให้น้องๆทั้งสองเชือกนะคะ แล้วก็อยู่ที่บ้านเราก็ผลไม้ให้น้องกินทุกวันนะคะ น้องทองคูณกับน้องชบาแก้วนะคะ คุณแม่ไม่เคยลืมนะคะ คิดถึงเขาตลอดเวลานะคะ เวลาเดินเห็นช้างตัวเล็กๆของเพื่อนบ้านนะคะ คุณแม่ยิ่งคิดถึงใหญ่เลยนะคะ คิดถึงเวลาเขาร้องเรียกหาเรานะคะ ส่งเสียงร้องเสียงไพเราะมากเลยนะคะ น้องทองคูณ น้องชบาแก้วก็เหมือนกันนะคะ คุณแม่คิดถึงน้องที่เขาได้ขโมยแม่ดอกรักออกมาที่คอกที่ป่านะคะ ไม่ใช่คอกนะที่ป่านะคะ ที่เราเอาแม่ดอกรักนะคะ ไปกินกอไม้ไผ่นะคะ ในป่านะคะ น้องชบาแก้วจะขโมย มาที่คอกนะคะ มาหากินกล้วยนะคะเนี่ย คุณแม่ก็ไม่เคยลืมนะคะ แล้วก็คิดถึงตอนที่น้องเขากวยเปลให้คุณพ่อนะคะ ที่ คุณพ่อ นอนเปลนะคะ น้องก็จะไปกวยเปลแล้วก็อยู่ กับคุณพ่อนะคะ คลิปที่คุณพ่อ ได้นอนเปลกับน้องชบาแก้วนะคะ คุณแม่ไม่เคยลืมนะคะ คิดถึงเขานะคะ ถ้าเขาโตกว่านี้ได้อยู่กับเรานะคะ เขาคงจะเป็นสาวที่สวยมากเลย หุ่นคงจะเหมือนกับแม่ดอกรักของเรานะคะเนี่ย หุ่นเปรียบเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยววันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 คุณแม่ก็จะได้ไป วัดนะคะ ไปวัด ทำบุญให้น้อง ครบวันรอบที่น้องจาก คุณแม่ จากพวกเราไปนะคะ นี่ คุณแม่ของน้องชบาแก้ว เป็นยังไงคะคุณแม่ดอกรักคะวันที่ 9 นะคะ คุณแม่ดอกรักคะก็จะเป็นวันที่ ศูนย์ลูกสาวไปนะคะ ที่ลูกสาวได้จากคุณแม่ไปนะคะ คุณแม่ดอกรักนะคะ คงจะรับรู้นะคะนี่ เขารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเขาพูดไม่ได้นะคะ ถ้าเขาพูดไม่ได้นะคะเขารู้ทุกสิ่งนะคะว่า เขาก็ยังคงจะคิดถึงลูกๆเขาเหมือนกันนะคะเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ ดอกรักของเราด้วยนะคะ ป้าเพนะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราไปตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ